ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีนะคะ 53 ล้านผู้ติดตามแตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ IG LALALISA_M ค่ะ ซึ่งเป้าหมายต่อไป 55 ล้านเนี่ยมาก่อนโซโล่แน่นอนนะ อันนี้แอดขอ confirm เลย ถ้ามาเดือน 7 ยังไงก็ได้นะคะ ทันอยู่แล้ว เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยอดผู้ติดตามของน้องต่อวันมันอยู่ที่ประมาณ 5-6 หมื่น account ซึ่งยอด 53 ล้านผู้ติดตามเนี่ยน้องลิซ่ายังคงเป็นที่ 1 นะคะ ในวงการอุตสาหกรรมบันเทิงไทย แล้วก็เกาหลีใต้ แล้วก็อยู่ในลำดับที่ 7 ของทวีปเอเชียค่ะ อย่างที่บอกอะค่ะว่าถ้าจะเอา top 5 คือเรามีสิทธิ์ลุ้นได้ก่อนโซโล่น้องจะมานะ แล้วก็ถ้าปล่อยโซโล่มาแล้วเนี่ยแอดคิดว่ายอด IG ของน้องลิซ่าอาจจะพุ่งขึ้นไปเป็นลำดับที่ 2 ของเอเชีย รองจากพี่วิรัตโคลีอะค่ะ นักกีฬาชาวอินเดียก็ได้นะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ 7 แค่ที่ 7 ก็คือมันก็สุดยอดมากแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าอันนี้บอกตรงว่ายืนงงในดงอินเดียจริง ๆนะคะ ทีนี้พามาดูกันที่แดนปลาดิบหน่อยนะคะ รู้สึกว่าแอดมินจะทำข่าวที่สื่อเกาสื่อจีนอ่ะเขาหวีดน้องลิซ่าใน stage โชว์ในรายการ KINGDOM ไปแล้วใช่ไหมจะบอกว่าจริงๆ แม้แต่ stage จบไปแล้วค่ะ แต่สื่อญี่ปุ่นเขาก็ยังหวีดลูกสาวเราต่อเนื่องอยู่เลย อย่างล่าสุดเมื่อวานนี้เองค่ะจาก Oricon JP นะคะ เขาได้กล่าวถึงการแสดงของน้องลิซ่าซึ่ง collab กับทางสมาชิกวง iKON ว่าการปรากฏตัวของน้อง LISA BLACKPINK เนี่ยที่มาเซอร์ไพรส์ใน stage นี้ พร้อมกับโชว์ power การแสดงที่ล้นหลามของลิซ่ากลับได้รับคำชมจากวงอื่นๆ ที่กำลังชมการแสดงอยู่ ว่าเธอมีออร่าที่ยอดเยี่ยมมาก และนี่ก็เป็นเสน่ห์ที่น่าดึงดูดสุดๆ พร้อมกับการพาดหัวข่าวเบาๆนะคะ ว่าการปรากฏตัวของลิซ่าในรายการ KINGDOM ว่าเซอร์ไพรส์สุดๆแล้ว ก็ไม่เท่าเสน่ห์ของเธอที่ตกหัวใจคนได้ทั่วโลก จนขึ้นเทรนด์โลกอันดับหนึ่งในวันนั้นค่ะ ผู้ชมนะคะต่างแสดงความคิดเห็นอย่างล้นหลาม เช่น การทำงานร่วมกันของลิซ่าแล้วก็iKON มันดีมาก การปรากฏตัวของลิซ่านั้นยอดเยี่ยม และฉันอยากดูมันอีกเรื่อยๆ อ่ะอะไรประมาณนี้นะคะ แอดก็แปลเท่าที่แปลได้ละกัน แปลผิดพลาดประการใดไป ยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่แอดบอกเลยว่าเอาจริงๆ stage นี้ Impact จริงๆ ค่ะ ตอนนี้คือเราหวีดงานแม็กงานบุญกรี แล้วก็โซโล่ของน้องกันยาวๆนะ ช่วงนี้อาจจะมีเงียบเหงาไปบ้างนะคะ แต่ถ้ามีอะไรสำคัญมาอัปเดต มาหวีดกันก็เดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆนะ ไม่หนีหายไปไหนแน่นอนค่ะ ยังไงคืนนี้ก็ฝันดีนะคะทุกคนเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ